มนต์เพลงสตูดิโอTANINยูเนียนอุตสาหกรรม เพื่อให้ท่านผู้ฟังทางเครื่องรับได้สามารถรับอรรถรสของดนตรีการได้สมบูรณ์ที่สุด เราจึงนำผลงานของศิลปินไทย ถ่ายทอดจากแผ่นคอมแพคดิสโดยตรง เข้าสู่ดิจิตอลออดิโอเทปและติดตั้งที่สถานี เครื่องส่ง FM ขณะนี้ครับ ทุกบาทคุ้มค่าด้วยTANINครับมนต์เพลงสตูดิโอจากTANINยูเนียนอุตสาหกรรม ผมหวังว่าสัญญาณไปสู่ท่านผู้ฟังทางเครื่องรับคงเรียบร้อยนะครับ A ควรเป็นลำโพงด้านซ้าย B ครับควรเป็นลำโพงด้านขวา A ควรเป็นด้านซ้าย และ B ควรเป็นด้านขวา ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่ สนใจชอบนะครับใน วิทยุวินเทจนะครับ เครื่องเสียงวินเทจอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับแถวๆพันท้ายนรสิงห์ประมาณนั้นนะครับ ก็TANINนะครับ TANINรุ่น 3350 EQ นะครับมี EQ ต่อท้ายด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้พิเศษก็คือ มี EQ ต่อท้ายก็คือมันสามารถต่อ Equalizer นะครับ ได้นะครับต่อด้านนอกนะครับ ด้านหลังมีที่เสียบนะครับ ก็เราสามารถใช้ EQ นะปรับแต่งเสียงได้นะครับ ปรับแต่งเสียง ทุกอย่างนะครับ วิทยุAUX อะไรประมาณนี้นะครับที่ผ่าน เข้ามาขยายของตัวนี้นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของมันนะครับทำให้มิติเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ เสียงดีเพิ่มขึ้น รุ่นอื่นก็มีไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ว่า รุ่นไหนที่เป็น EQ นะครับนั่นแหละรุ่นนั้นใช่เลยนะครับ ก็จัดว่าดีอยู่นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า ไว้ต่อ EQ ก็เสียงก็ดีขึ้นเลยนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ตัวนี้อาการเสียก็มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูข้างในนะครับ แล้วก็ลอง ทดลองกันนะครับว่าเสียเป็นยังไงนะครับ ก็คือตรวจหมดนะครับ ตรวจเช็คซ่อมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นเทปนะครับ เทป ก็ เขาไม่ซ่อมแล้วนะครับ หมายถึงว่าลูกค้าเขาไม่ซ่อมแล้วนะครับ เทปประมาณนี้นะครับ ก็เน้นวิทยุนะครับ เน้นวิทยุAUX ขยายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกระบบต่างๆนะครับ ก็ระบบมันก็มีหลายอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับสเตอริโอก็ ไฟวิ่งนะครับไฟวิ่ง แล้วก็พวกลูกบิดพวกอะไรพวกนี้นะครับ muting แล้วก็ไฟสเตอริโอนะครับ ประมาณนี้นะครับFM นะครับ เดี๋ยวลองดูเครื่องข้างในกันหน่อยนะครับมาดูเครื่อง 3350 EQ นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่ดู ก็ยังครบๆเดิมๆอยู่นะครับ ตัวนี้ ภาคขยายก็เป็นของเดิมนะครับเป็นของเดิมเนี่ยมีตัวเขียวๆเบอร์เดิมเลยนะครับ ก็ ถือว่ายังเดิมๆอยู่นะครับ ดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านใน ลืมบอกไปตัวนี้แน่นอนครับมี variable ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก ก็มันเสียบ่อยนะครับมันเป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกผมก็ดูตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ยังใช้ได้ดีนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับโอเคเลยอย่างอื่นไม่กลัวครับอย่างอื่นเสียยังไงก็ไม่กลัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับด้านหลัง TANIN 3350EQ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ ยางกันบาดไม่มีนะครับนี่มัน เสียดสีไปนะครับ อันนี้ต้องส่งใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ ตัวนี้นะครับ Equalizer นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปรีนะครับเป็น Equalizer อย่างเดียวนะครับก็คือเอาไปเข้า Equalizer นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเอาจาก Equalizer มาเข้า in ตัวนี้นั่นเองนะครับ U-Link นี่ดึงออกการต่อง่ายๆเลยนะครับ อันนี้นะครับส่วนต่อสายอากาศ ก็จะเป็นเช่นนี้นี่เองนะครับด้านหลังของ 3350 EQ มาลองดูอาการเสียหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดก่อนนี่นะครับ
คราวนี้ครับ
อันนี้ FM นะครับ ต่อสายอากาศเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ลองเลื่อนดูนะครับนี่ FM นะครับ จะเห็นว่า มันมาเพิ่งมาติดตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับนี่จากตรงเริ่มต้นเลยนะครับมันจะไม่มีสถานีนะครับ นี่ครับ ลองเลื่อนไปนะครับไม่มีเลยนะครับสถานี รับไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าไม่รอดครับท่านผู้ชมครับ นี่ variable พังแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับมันไม่สามารถหมุนได้เนี่ยนะครับอาการเสียเลย ตัวเฟืองมันยังหมุนนะครับแต่ว่าตัวซี่มันไม่มาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเฟืองหมุนแต่ซี่มันไม่มานะครับ ตัวครีบมันอ่ะ อันนี้ที่ผมบอกว่ามันพังนะครับนี่ พังละ นะครับ คราวนี้ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับต้องหา variable มาเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ ก่อนจะซ่อมอย่างอื่นต่อเลยนะครับก็จัดว่า เรื่องใหญ่อยู่นะครับ หมุนได้2ทีมันรูดเลยนะครับนี่ เมื่อกี้ยังหมุนได้อยู่ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องลูกค้านะครับที่ส่งมาซ่อมนะครับจาก สมุทรสาครนะครับเครื่องนี้ก็ตอนนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หลักๆเลยนะครับ variable เลยนะครับ variable พังนะครับแล้วก็ไฟนะครับไฟวิ่งท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับก็ตอนนี้มันติดเรียบร้อยนะครับ ก็หลักๆก็มี2อันเนี่ยนะครับและหลังจากนั้นก็ไปปรับจูนพวกวิทยุนะครับ
สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับฝ่ายที่ขึ้นรัฐบาลกลาง พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ซึ่งมาจาก
ด้วยนะครับ อาหารไทยๆนี่แหละ
ต้นอุปกรณ์เครื่องมือความงามเบื้องต้นสินค้าเทศกาลของฝากของชำร่วยของพรีเมียมของฝัน ตรุษจีนวาเลนไทน์ปีใหม่สงกรานต์ต่างชุดราตรี
ปรากฏว่ามีกางเกงตัวเดียว
ครับ
แล้วก็มีสายชาร์จ
ผู้โดยสารเขาเปิดให้ดูเขาบอกว่ามีกางเกงอยู่ตัวแล้วก็
เข้ม นายกวีเหรียญระวีและนางระเมียด
อยู่ไกลออกไปในพื้นที่โดยรอบ คุณปู่ที่ยอดเยี่ยมของคุณ
สิ้นปีนี้สุขกับปาร์ตี้ออฟฟิศ คุณต้องที่ JobsDB by Seek
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสโทษของการ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เงินส่งไปแล้วอะทำไง <laughs> ยังไม่ตายเลยประมาณนี้ ถามให้เรียบร้อยให้เข้าใจ
โภชนาการเพื่อกีฬาและสุขภาพขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าขั้นตอนในการซื้อขายก็ทำให้หลายคนนั้น
โดยลำดับนี่ท่านสอนไว้อย่างนี้อย่างที่บรรดาพระ
ไปอู่เฮียเก่าหรือเปล่าครับเช็กเกียไม่ใช่ครับชื่อประเทศเขานะฮะ สาธารณเช็กแต่ว่าเขาชอบเรียกให้เรียกว่าเช็กเกีย
วันนี้เนี่ย
เหมือนไอ้กรีซก็ชอบให้เรียกไอ้ สาธารณรัฐเฮเลนิก
พูดจะไม่ยี่หระ
ประมาณนี้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีวันศุกร์เนาะ
ใช่กับน้องทำไมเก่ง ไม่สบายหรือเปล่า กินยาหรือยังล่ะลูก
ทุกคำถามมีความ
อาหารจะต้องร้อนร้อนอร่อยอร่อยเมนูขอแนะนำนี่เลย
พลังมงคลใดๆ ที่เบอร์ 2
เป็นหยัดมายาวนานอย่างรากแห่งขนม
พิเศษยังไม่รวมสนุกกับกิจกรรมหาอาซีรุ้นรับของรางวัลมากมาย วันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้สอบถามเพิ่มเติม
ครับท่านผู้ชมครับก็รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องซ่อมนะครับTANIN นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ